ไหวเว้ยเอ้ยไม่ตายเยอะตายแยะตั้งหนาแล้วคอดคอดคอด คอดคอดไปไหน คอด มาคอย มาคอย นี่ใครอ่ะ นี่ใคร มาทอดปะโท ไอ้คอด ไปนอนกับป้าแล้ว
แล้วจัดแจ
ไม่ต้องจัดต้องแก นอนเฝ้าดีๆมีเรื่องมีราวมันอยู่คนแม่นเมาโอ้รู้เรื่องเลย
มา ไม่เกี่ยวกู แย่เนี่ย เสียดายเสียดายป้าไม่น่าตายเลย เพิ่งเห็นกันอยู่หลัดหลัดเนาะโอ้ โอ้ยไม่รู้เว้ย เนี่ย ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่งั้นเนี่ยข้าได้เป็นพ่ออีขาจริงๆนะเนี่ย สวยเนี่ยตอนสาวสวยเนี่ย
อาจเป็น เพราะเรา คู่กันมาแต่ชาติไหน จะรักรักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจ ของกันและกันไอ้คอดไอ้คอดไอ้คอด ทำอะไรบ้างไอ้คอด โอ้โหไอ้คอด ไอ้คอด มึงทำอะไรป้า เออเฮ้ย มึงมันแล้วมึงมันชั่วมันส่งป้ามันส่ง กูไม่คิดเลยจะมีเพื่อนอย่างมึง
ฉันมีความสุขเหลือเกิน สบายใจ ขอให้ไปสู่สุคติเกิดมาเจอกันนะคอ
อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติใด จะรักรักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจของกันและกันไอ้คอนไอ้คอนพอแล้วคอนไอ้คอน
เอา โอ้โห
ไม่เอาไอ้คอน ไอ้คอน
แล้วอีก
มึงทำมาคอยมาคอยจะตายแล้ว มึงทำอย่างนั้น มาคอยก็ไม่ผัด ไม่บอกไม่ตัด เดี๋ยวไอ้ขาวมันรู้มึงแย่แน่เลย
ค้าง
เขาทำผมทรงเหี้ยอะไร
กู กูเซ็ตผมไม่ทันไง กูยังหาอีกค้างอยู่ เดี๋ยวกูเจอตัวอีกครั้งนะไอ้ควาย อีค้างอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าจะเงาะ
อ๋อพ่อไง อีค้างมันวิ่งผ่านมาที่หรือเปล่า
ไม่รู้มองไม่เห็น
ผมไม่ได้ เป็นใครวะ อีค้างเหรอ อีค้างเหรอ
ไม่ใช่
ไม่รอกูนะ
ไม่บอก
อย่าให้กูจับได้นะมึงโกหกกูนะ ไอ้คอนะ
ไม่รู้
มีใครซ่อนแถวนี้เหรอฮะ ตามไอ้คอมาหากู
ไม่รู้หาเอาเอง
เดี๋ยวก่อนนะมึงเดี๋ยวกูกลับมาเคลียร์ด้วย เฮ้ย เฮ้ยศพใครศพวะ โอ้โห เสียงอะไรวะเนี่ย เอาเข้าแล้วไอ้นี่เอาเข้าแล้ว เออแม่กูอยู่นี่ไง แล้วนี่
ตกเคยตาย
เฮ้ย ไอ้คอร์ดมึงทำอะไรอ่ะ ทำหาพ่อมึงเหรอ มึงทำอะไร มึงจะบอกนะว่ามึงไอ้คอร์ด มึงทำอะไรอ่ะ
พูดไม่ออก
มึงไอ้ของทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรแม่กู
กูไม่ได้ทำอะไรนะมึงอะเป็นที่อะไร
กูกูแต่งตัวไม่ทันไงกูจะออกมาฆ่าอีกครั้งไง มึงทำอะไรแม่กูอ่ะ
ถามลูกพ่อ
โอ้โหจะฟันหน้าเลยมึงนี่
คอย คอยดูลูกเรา คอยดูลูกเรา
ไอ้สับประดนคน
อย่าว่าพ่ออย่างนั้นพ่อไม่ได้สับประดน
แล้วมึงอะไรอ่ะ
พ่อจังไรลูก
โอ้ยไอ้เลว
ไม่เลวไม่เลว
ไม่เลวแล้วอะไรอีก
ไม่ไม่รู้ไง ถามตอกแตกไอ้หนูพ่อว่าเปลี่ยนผมนะลูก
มึงนี่ เดี๋ยวกูไปตามผมพวกนี้
มันเปลี่ยนเถอะ
มึง มึงรีบเก็บศพแม่กูนะ
จ้า
เดี๋ยวกูจะตามไปฆ่าอีกครั้งกูจะกลับมาเคลียร์มึง
เอาแล้วครับ
ครั้ง มึงให้กูเจอตัวมึงอีกครั้ง ครั้ง
คอยเข้าไป
ว้าวเฮ้ย